ก็สำหรับที่เห็นในคลิปนี้นะครับ เป็นหมูย่างตะไคร้นะฮะ ความพิเศษของเขาคือจะเห็นที่ก้านไหมฮะ เป็นไม้
นี่ไม้จากตะไคร้ใช่ไหม
ก็คือต้นตะไคร้นะครับ
ขออนุญาต
ใช้ต้นตะไคร้ทั้งต้นเลยพี่
โอ้แข็งเลยนี่
ถ่ายแล้วอย่าลืมไปลงเฟซนะพี่จะได้ไม่ตกเทรน
ใช่ อย่างนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
สิบบาทครับผม
ไม้ละสิบบาท ย่างไม้ตะไคร้ครับ ที่เห็นนี่ไม่ใช่พลาสติกนะครับต้นตะไคร้นะเนี่ย นี่ย่างแบบนี้เลย เดี๋ยวให้เห็นร้านชัดๆก่อน หมูย่างตะไคร้สูตรแม่น้อยสิบบาทเท่านั้นนะ อันนี้ที่ถนนคนเดินนะครับนครพนม
ตลาดมีวันศุกร์กับวันเสาร์
มาเดินได้วันศุกร์วันเสาร์
บอกว่าจะมาถ่ายรูปจะได้ไปทำ
หมูย่างตะไคร้จ้ะ ใช่ครับ